ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ว่าที่ร้อยตรีหญิงอัชรารัตมานตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดท่าสุธาราม พร้อมด้วยข้าราชการครูบุคลากรและความจงรักภักดี พร้อมทั้งถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
และพลังของแผ่นดิน
และพลังของแผ่นดิน
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท